ทำไมทองคำถึงเป็นมรดกการเงินของโลก สวัสดีครับ ผม Money Journey ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ของพอดแคสต์ที่จะพาไปเปิดความลับทางการเงิน ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งใกล้ตัว แต่หลายคนกลับมองข้ามไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่เราเรียกว่าทองคำโลหะสีเหลืองที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงของประดับ หรือเครื่องมือเก็งกำไรนั้น แท้จริงแล้วคือรหัสลับที่ระบบเศรษฐกิจโลกใช้กันมาหลายพันปี คนส่วนใหญ่มักมองทองคำแค่ในมิติการลงทุน ซื้อเก็งกำไร เก็บไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยง แต่ไม่ได้มองให้ลึกลงไปว่ามันคือมรดกของระบบการเงินโลก ทองคำไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์ธรรมดา มันคือเสาหลักที่ประคองเสถียรภาพของประเทศ มหานคร และจักรวรรดิมาตลอดประวัติศาสตร์ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อขั้นรุนแรง ค่าเงินดอลลาร์ผันผวน หรือตลาดหุ้นล้ม คนจำนวนมากก็จะรีบวิ่งเข้าหาทองคำราวกับว่ามีแรงดึงดูดลึกลับที่ฝังอยู่ใน DNA ของการเงินโลก และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ ในโลกที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล หรือสกุลเงินที่ธนาคารกลางสร้างขึ้นใหม่ ทำไมทองคำที่เป็นวัตถุเก่าแก่กลับยังไม่ถูกแทนที่ ทำไมธนาคารกลางของสหรัฐ จีน รัสเซีย อินเดีย ยุโรป ยังคงถือครองทองคำจำนวนมหาศาลในฐานะทุนสำรองระหว่างประเทศ ถ้าทองคำหมดความสำคัญจริง ๆ เหตุใดประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ถึงยังเก็บมันไว้แน่น ตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมัน การใช้ทองคำเป็นเงินตรา ก็เป็นรากฐานของการค้าระหว่างอาณาจักร ต่อมาในยุคที่อังกฤษครองความยิ่งใหญ่ ระบบมาตรฐานทองคำหรือที่เราเรียกว่ามาตรฐานทองคำโลก ถูกนำมาใช้เพื่อกำหนดค่าเงินทุกสกุลให้อิงกับทองคำ และนี่เองที่ทำให้การค้าโลกมีเสถียรภาพมากกว่าที่เคยเป็น ทุกครั้งที่ทองคำถูกใช้เป็นมาตรฐาน ก็จะเกิดเกมการเมืองและเกมการเงินตามมา สหรัฐอเมริกาเองก็เคยประกาศให้ดอลลาร์เชื่อมกับทองคำก่อนจะยกเลิกไปในยุคสงครามเวียดนาม เพื่อพิมพ์เงินเพิ่มโดยไม่ต้องอิงทองคำผลที่ตามมาคือเงินเฟ้อระบาดไปทั่วโลก และคนก็หวนกลับไปหาทองคำอีกครั้ง ทองคำไม่เคยหายไปไหน มันถูกซ่อนอยู่ในระบบการเงินโลกอย่างแนบเนียน ทุกครั้งที่ดอลลาร์หรือเงินสกุลใด ๆ ถูกสั่นคลอน ทองคำก็จะกลับมาเป็นตัวชี้วัดความมั่นคงที่แท้จริงของความมั่งคั่ง แต่คุณผู้ฟังครับ ความพลิกผันอยู่ตรงนี้ ถ้าทองคำเป็นเพียงวัตถุโลหะธรรมดา ทำไมมันถึงถูกยกให้เป็นเครื่องมือรักษามูลค่ามากกว่าพันปี คำตอบคือ มนุษย์ทั้งโลกตกลงกันโดยไม่พูดออกมาว่า ทองคำคือภาษากลางของการเงินที่ไม่มีใครโกงระบบได้ หายาก ผลิตเพิ่มไม่ได้ตามใจ และยังคงมีคุณสมบัติที่ทำให้มันเป็นมรดกสืบทอดความมั่งคั่ง จากรุ่นสู่รุ่น
น่าสนใจใช่ไหมครับว่า ในยุคที่เรามีบิตคอยน์มีสกุลเงินดิจิตอล มีการลงทุนรูปแบบใหม่ แต่ทองคำกลับยังคงยืนหยัดและถูกสะสมโดยประเทศมหาอำนาจมากกว่าที่เคยเป็น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ปีที่ผ่านมาธนาคารกลางหลายประเทศ ซื้อลงทุนทองคำมากที่สุดในรอบหลายทศวรรษ นี่คือสัญญาณว่าแม้โลกจะพัฒนาไปข้างหน้า แต่เกมลึกของการเงินยังคงกลับมาที่รหัสเดิมเสมอ แล้วทองคำคืออะไรในมุมมองของมรดกการเงินโลกคำตอบก็คือ มันไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่อกำไร แต่คือสมบัติที่ยืนยาวข้ามกาลเวลา เป็นหลักประกันที่ไม่มีรัฐบาลใดลบล้างได้ ไม่ว่าดอลลาร์จะตกต่ำ เศรษฐกิจโลกจะเผชิญเงินเฟ้อแค่ไหน ทองคำก็ยังคงทำหน้าที่รักษามูลค่าของมันได้เสมอ ดังนั้นการที่เราศึกษาทองคำไม่ใช่เพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นเท่านั้น แต่เพื่อเข้าใจแก่นแท้ของการเงินโลก และเห็นว่ามันคือรหัสลับที่ใช้สืบทอดความมั่งคั่ง ในครอบครัว ในประเทศ และในระบบโลก การลงทุนทองคำจึงเป็นมากกว่ากำไร มันคือการปกป้องสิ่งที่เรามีจากการเปลี่ยนแปลงของโลก คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองดูว่า หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นอีกครั้ง คุณอยากมีอะไรในมือ หุ้นที่ราคาตกลงครึ่งหนึ่ง หรือทองคำแท่งที่ยังคงรักษาอำนาจการซื้อรหัสลับของการเก็บรักษาความมั่งคั่ง แต่คือรหัสลับที่มนุษย์ทั้งโลกใช้รักษาความมั่งคั่ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากตัวเลขในบัญชีธนาคาร หรือมูลค่าหุ้นที่ปรับขึ้นลงทุกวัน แต่ถูกวัดจากสิ่งที่สามารถยืนหยัดทนต่อกาลเวลาได้ เงินกระดาษถูกพิมพ์ได้ไม่จำกัด มูลค่าที่แท้จริงลดลงเรื่อยๆ อัตราเงินเฟ้อแทรกซึมทุกมุมของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้า ค่าแรง หรือค่าครองชีพ คุณผู้ฟังหลายคนอาจเคยสังเกตว่า เงินจำนวนหนึ่งที่เคยซื้อของได้เต็มถุง วันนี้กลับซื้อได้เพียงเศษเสี้ยว นี่คือความจริงที่เจ็บปวด แต่เราทุกคนหลีกหนีไม่ได้ ระหว่างเงินที่ผลิตขึ้นง่ายดายกับทองคำที่มีอยู่อย่างจำกัด ทองคำไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ตามใจมนุษย์ การขุดแต่ละครั้งต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล เวลาและพลังงาน นี่คือเหตุผลที่ทองคำมีคุณสมบัติเป็นสินทรัพย์หายากและไม่เสื่อมค่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การที่ทองคำไม่สามารถผลิตได้อย่างไร้ขีดจำกัด คือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือเก็บรักษาความมั่งคั่งที่แท้จริง ในทางวิชาการ นักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากมองว่า ความน่าจะเป็นที่เงินเฟ้อจะเกิดขึ้นซ้ำๆในทุก 10-15 ปีสูงมาก เพราะระบบการเงินปัจจุบันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการพิมพ์เงิน เพื่ออัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจ เมื่อมีการพิมพ์เงินมากเกินไป มูลค่าของเงินย่อมลดลง และความเชื่อมั่นของประชาชนก็สั่นคลอน เมื่อถึงจุดนั้น สิ่งที่ผู้คนหันกลับไปพึ่งก็คือทองคำ คุณผู้ฟังครับ ลองนึกถึงวิกฤตการณ์เงินเฟ้อในเยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตอนนั้นเงินมาร์กถูกพิมพ์จนไร้ค่า คนต้องเข็นรถเข็นเต็มไปด้วยธนบัตรเพื่อซื้อขนมปังหนึ่งก้อน แต่ทองคำแท่งเพียงเล็กน้อย กลับสามารถแลกอาหารได้หลายสัปดาห์ หรือในวิกฤตเศรษฐกิจเอเชียปี 2040 ทองคำก็กลายเป็นที่พึ่งของคนจำนวนมากในภูมิภาค ที่ค่าเงินท้องถิ่นดิ่งลงอย่างรุนแรง ทองคำไม่ได้เป็นเพียงที่พักเงิน แต่มันเป็นเหมือนเกราะคุ้มกันที่ทดสอบแล้วจากประวัติศาสตร์หลายร้อยปี ความน่าจะเป็นที่ทองคำจะสูญเสียมูลค่าแทบจะไม่มี ในขณะที่ความน่าจะเป็นที่เงินสดจะเสื่อมค่ามีอยู่ตลอดเวลา ถ้าทองคำคือเกราะป้องกันความมั่งคั่งที่แน่นอน ทำไมบางช่วงเวลาราคาทองคำถึงร่วงลง ทำไมคนจำนวนหนึ่งยังเลือกลงทุนในหุ้น พันธบัตร หรือแม้กระทั่งคริปโต คำตอบคือความมั่งคั่งไม่ได้ถูกวัดเพียงจากราคาตลาดในระยะสั้น แต่ถูกวัดจากการรักษาพลังซื้อในระยะยาว การที่ราคาทองคำขึ้นลงเป็นเพียงเสียงรบกวนในเกมการเงิน แต่คุณค่าที่แท้จริงไม่เคยหายไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา แม้ดอลลาร์แข็งค่าบางช่วง แม้ตลาดหุ้นเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อหักลบเงินเฟ้อออกไปแล้ว ทองคำยังคงรักษาพลังซื้อได้ดีกว่าเงินสดเก็บไว้เฉยๆ หลักฐานนี้บอกเราว่า การถือทองคำไม่ใช่การหวังกำไรระยะสั้น แต่เป็นการซื้อความมั่นคงในระยะยาว แล้วรหัสลับคืออะไร รหัสลับคือการเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นเป็นตัวเลข แต่คือสิ่งที่สามารถส่งต่อ โดยไม่ถูกกัดกร่อนจากระบบการเงินที่ไม่แน่นอน คุณผู้ฟังครับ ถ้าวันหนึ่งค่าเงินของประเทศใดประเทศหนึ่งพังลง สิ่งที่เหลือรอดอยู่ในมือประชาชน ก็คือทองคำที่เก็บรักษาไว้ เมื่อเรามองไปที่การสะสมทองคำของธนาคารกลางทั่วโลก เราจะเห็นภาพชัดเจน ประเทศต่างๆ ซื้อทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เพราะพวกเขารู้ว่า ในโลกที่ความน่าจะเป็นของวิกฤตเศรษฐกิจสูงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่จะค้ำจุนความ
เกมใหญ่ของประเทศมหาอำนาจ สวัสดีครับ ผม Money Journey วันนี้เราจะก้าวเข้าสู่ประเด็นที่ลึกที่สุดเรื่องหนึ่งในโลกการเงิน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เกมทองคำไม่ได้เป็นเพียงการลงทุนของประชาชนทั่วไป แต่คือเกมการเงินระดับโลกที่ประเทศมหาอำนาจเล่นกันอยู่ตลอดเวลา และเกมนี้คือกุญแจสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของเศรษฐกิจโลก ทำไมประเทศมหาอำนาจยังถือครองทองคำมหาศาล ทั้งที่โลกมีเครื่องมือทางการเงินสมัยใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาล หุ้นในตลาดโลก หรือแม้แต่เงินดิจิทัลที่กำลังเติบโต
ทำไมทองคำยังเป็นสินทรัพย์หลักที่ถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยลึกของธนาคารกลาง ทองคำไม่มีผลตอบแทนดอกเบี้ย ไม่สามารถสร้างกระแสเงินสดได้ แต่ประเทศมหาอำนาจกลับยอมเก็บมันไว้เหมือนสมบัติศักดิ์สิทธิ์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สหรัฐอเมริกายังคงถือทองคำมากกว่า 28,000 ตัน ซึ่งถือเป็นทุนสำรองทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนเยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี และรัสเซียต่างก็สะสมทองคำระดับหลายพันตัน จีนเองก็เร่งเพิ่มทองคำสำรองในช่วง 10 ปีหลัง เพื่อใช้เป็นหลักประกันเสถียรภาพทางการเงิน ประเทศเหล่านี้ไม่ได้ถือทองคำเพื่อความสวยงาม แต่ถือเพราะมันคือเครื่องมือควบคุมความเชื่อมั่นของระบบเศรษฐกิจโลก การมีทองคำจำนวนมากทำให้ประเทศสามารถเผชิญวิกฤตการเงิน หรือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจได้อย่างมั่นคง ลองคิดตามนะครับ หากเกิดสงครามการเงิน ประเทศที่มีทองคำสำรองมหาศาล ก็จะสามารถใช้มันเป็นหลักทรัพย์ในการแลกเปลี่ยน แม้ดอลลาร์หรือเงินสกุลหลักล่มสลาย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในปีที่ผ่านมา ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อลงทุนทองคำมากที่สุดในรอบกว่า 50 ปี และประเทศที่ซื้อมากที่สุดคือ จีน รัสเซีย ตุรกี และอินเดีย สิ่งนี้สะท้อนชัดเจนว่า โลกกำลังเปลี่ยนผ่านจากการพึ่งพาเงินดอลลาร์เพียงฝ่ายเดียว ไปสู่ระบบที่ทองคำกลับมามีบทบาทมากขึ้น แม้สหรัฐจะมีทองคำสำรองมากที่สุด แต่จีนและรัสเซียกำลังใช้ทองคำเป็นอาวุธเงียบ เพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ เราอาจเรียกได้ว่า นี่คือสงครามการเงินเงียบที่กำลังดำเนินอยู่โดยไม่มีเสียงปืน ประเทศหนึ่งพยายามปกป้องสถานะของดอลลาร์ ส่วนอีกฝ่ายสะสมทองคำเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในอนาคต โอกาสที่ความสมดุลนี้จะเปลี่ยนมีมากขึ้นทุกปี เพราะเมื่อสหรัฐใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินบ่อยครั้ง ประเทศคู่แข่งยิ่งมีแรงจูงใจที่จะลดการถือดอลลาร์และเพิ่มทองคำ คุณผู้ฟังครับ ลองคิดตามว่าถ้าวันหนึ่งระบบดอลลาร์ถูกท้าทายอย่างจริงจัง สิ่งที่จะถูกหยิบขึ้นมาใช้เป็นมาตรฐานใหม่คืออะไร คำตอบก็คือทองคำที่ทุกคนยอมรับโดยไม่ต้องลงมติ นักวิเคราะห์การเงินหลายสำนักคาดการณ์ว่า การที่จีนเร่งสะสมทองคำและออกนโยบายสนับสนุนการซื้อทองคำในตลาดโลก มีความเป็นไปได้สูงที่จะเชื่อมโยงกับการผลักดันเงินหยวน ให้มีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลก การมีทองคำจำนวนมากทำให้จีนมีเครื่องมือค้ำประกันความเชื่อมั่นต่อค่าเงินของตนเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แม้รัสเซียจะถูกคว่ำบาตรทางการเงิน ก็ยังสามารถพยุงเศรษฐกิจไว้ได้ด้วยการใช้ทองคำและการค้าขายพลังงานควบคู่กันไป นี่คือหลักฐานชัดเจนว่า การถือทองคำมากไม่ใช่เรื่องเชย แต่คือกลยุทธ์การเอาตัวรอดในสงครามเศรษฐกิจโลก ประชาชนทั่วไปแทบไม่รู้ว่า การเคลื่อนไหวของทองคำสำรองเหล่านี้ส่งผลต่อค่าเงินที่เราใช้จ่ายทุกวันอย่างไร เมื่อประเทศมหาอำนาจโยกย้ายทองคำหรือประกาศสะสมเพิ่ม ตลาดการเงินก็สั่นสะเทือน ราคาทองคำผันผวน และผลกระทบนี้กระจายไปถึงเงินเฟ้อและการลงทุนของคนธรรมดาทั่วโลก แล้วคุณล่ะครับ เตรียมตัวอย่างไรต่อเกมใหญ่ของประเทศมหาอำนาจ หากระบบการเงินโลกเปลี่ยนไปจริง ความมั่งคั่งของคุณจะยังถูกเก็บรักษาได้หรือไม่ คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมว่าการลงทุนทองคำไม่ใช่เรื่องกำไร แต่มันคือการปรับตัวให้ทันเกมที่มหาอำนาจกำลังเล่นอยู่ ท้ายที่สุด ผม Money Journey อยากจะฝากให้คุณผู้ฟังตระหนักว่า การที่ธนาคารกลางสะสมทองคำไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่เพราะทองคำคือเครื่องมือเก่าแก่ที่ยังทรงพลัง
เมื่อทองคำเจอกับโลกดิจิตอล สวัสดีครับ ผม Money Journey วันนี้ผมอยากพาคุณผู้ฟังเข้าสู่โลกการเงินที่กำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในขณะที่ทองคำยังคงเป็นรหัสลับของการเก็บรักษาความมั่งคั่ง แต่โลกกำลังวิ่งเข้าสู่ยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยสกุลเงินใหม่ ทั้งบิตคอยน์คริปโต และสกุลเงินดิจิทัลที่ธนาคารกลางกำลังทดลองใช้ มันคือการปะทะกันของสองโลก โลกเก่าที่มั่นคง และโลกใหม่ที่รวดเร็ว หลายคนสับสนว่าจะเลือกลงทุนอะไร ทองคำที่ยืนหยัดมานับพันปี หรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่อาจเปลี่ยนอนาคตของการเงิน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าปัจจุบันนักลงทุนรุ่นใหม่จำนวนมาก หันไปเก็บคริปโต เพราะมองว่าเป็นโอกาสสร้างผลตอบแทนสูง ขณะที่คนรุ่นก่อนยังคงเชื่อมั่นในทองคำ สิ่งนี้สะท้อนความแตกแยกทางคิดระหว่าง2เจเนอเรชันและยังเป็นภาพสะท้อนความขัดแย้งในระบบเศรษฐกิจโลกอีกด้วย เมื่อธนาคารกลางทั่วโลกเริ่มทดลองใช้สกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยรัฐ หรือที่หลายคนเรียกว่าเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง จุดประสงค์คือเพื่อควบคุมระบบการเงิน ลดการพึ่งพาเงินสด และตอบสนองต่อความท้าทายจากบิตคอยน์แต่คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ หากเงินทั้งหมดกลายเป็นดิจิทัล 100%ความเสี่ยงที่อำนาจการเงินจะถูกควบคุมโดยเบื้องบนทั้งหมดก็มีมากขึ้น ทองคำยังคงมีบทบาทที่แตกต่างจากคริปโต แม้บิตคอยน์จะถูกขนานนามว่าเป็นทองคำดิจิทัล แต่ทองคำแท้จริงแล้วคือสิ่งที่จับต้องได้ เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีใครสร้างเพิ่มได้ตามใจ ขณะที่คริปโตแม้จะมีจำนวนจำกัดในเชิงโค้ด แต่ก็ยังขึ้นอยู่กับความเชื่อและโครงสร้างทางเทคโนโลยี ความน่าจะเป็นที่ระบบเครือข่ายจะถูกโจมตีหรือถูกควบคุมก็ยังมีอยู่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ราคาทองคำกับบิตคอยน์เคลื่อนไหวสวนทางกันในบางจังหวะ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือทั้งคู่กลายเป็นทางเลือกในการป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ นักลงทุนจำนวนมากไม่ได้มองแค่กำไร แต่มองหาสิ่งที่จะรักษาพลังซื้อในโลกที่ดอลลาร์และเศรษฐกิจโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทองคำกับคริปโตไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันเสมอไป หากมองในเชิงยุทธวิธี ทองคำอาจกลายเป็นรากฐานของระบบการเงินใหม่ ส่วนคริปโตและเงินดิจิตอลคือช่องทางการหมุนเวียนมูลค่าในโลกออนไลน์ ลองนึกภาพครับ ว่าหากมีระบบการเงินโลกที่ใช้ทองคำเป็นรากฐาน และใช้เงินดิจิตอลในการแลกเปลี่ยน มันอาจกลายเป็นการผสมผสานที่เปลี่ยนเกมไปตลอดกาล หลายธนาคารกลางกำลังศึกษาโมเดลนี้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะจีนที่สะสมทองคำเพิ่ม และพัฒนาเงินหยวนดิจิตอลไปพร้อมกัน ความน่าจะเป็นที่ทองคำจะถูกนำมารองรับสกุลเงินดิจิตอลในอนาคตจึงมีอยู่สูงมาก หากเกิดขึ้นจริง ระบบการเงินโลกจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่ผสานความเก่าแก่และความทันสมัยเข้าด้วยกัน แล้วคนทั่วไปอย่างเราจะปรับตัวอย่างไร คุณผู้ฟังครับ หากคุณถือแต่เงินสด คุณอาจเจอความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ หากคุณถือแต่คริปโต คุณก็อาจเจอความผันผวนที่คาดเดาไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีทองคำเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ต คุณก็จะมีเกราะป้องกันที่พิสูจน์มาแล้วว่ายืนยงในทุกยุค การมองเห็นความจริงที่ว่าโลกไม่ได้เลือกเพียงอย่างเดียว ทองคำยังคงเป็นสมบัติที่สืบทอดมา และโลกดิจิตอลคือคลื่นใหม่ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าผู้ที่เข้าใจและผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน คือผู้ที่มีโอกาสรอดและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ท้ายที่สุดผม Money Journey อยากฝากไว้ว่า เมื่อทองคำเจอกับโลกดิจิตอล มันไม่ใช่การแทนที่ แต่คือการเชื่อมโยง สะพานระหว่างอดีตและอนาคต หากคุณอยากเก็บรักษาความมั่งคั่งให้รอดจากทุกความผันผวน คุณต้องเข้าใจทั้งสองโลก และรู้วิธีใช้ทองคำควบคู่กับสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างชาญฉลาด
มรดกที่ส่งต่อถึงอนาคตวันนี้เราจะมาปิดฉากด้วยคำถามที่สำคัญที่สุด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มรดกที่แท้จริงที่เราส่งต่อไปยังรุ่นลูกหลาน อาจไม่ใช่เพียงเงินสด หุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ แต่คือสิ่งที่สามารถทนต่อกาลเวลาและความผันผวนของโลกได้ มรดกทั่วไปคือมันขึ้นอยู่กับบริบททางเศรษฐกิจในยุคสมัยหนึ่ง เงินสดที่เราคิดว่ามีค่ามากวันนี้ อีก 20 ปีข้างหน้า อาจแทบไม่มีพลังซื้อ หุ้นที่เคยเติบโตอาจหายไปกับวิกฤตเศรษฐกิจ อสังหาริมทรัพย์ที่เคยเป็นทองคำแท้ของการลงทุน ก็อาจเจอกับปัญหาฟองสบู่ และกฎหมายเปลี่ยนแปลงที่ควบคุมมูลค่าได้ คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่า มรดกที่เรามอบให้คนรุ่นต่อไป อาจไม่มั่นคงอย่างที่เราคิด ระหว่างสิ่งที่เราอยากส่งต่อกับสิ่งที่สามารถคงคุณค่าได้จริง หากเราเลือกส่งต่อเงินสด ความน่าจะเป็นสูงมากที่มูลค่าจะถูกเงินเฟ้อกัดกร่อน ถ้าเลือกส่งต่อหุ้นหรือพันธบัตร ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทหรือรัฐบาลในอนาคต จะยืนหยัดได้หรือไม่ แต่ถ้าเลือกส่งต่อทองคำสิ่งที่เรามอบให้ไม่ใช่เพียงวัตถุ แต่คือรหัสความมั่งคั่งที่พิสูจน์แล้วว่ายืนยงข้ามยุค คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในประวัติศาสตร์หลายพันปี ทองคำคือสิ่งเดียวที่ผ่านสงคราม เศรษฐกิจล่มสลาย และการเปลี่ยนผ่านอำนาจโดยที่คุณค่าไม่เคยหายไป ในสมัยอียิปต์โบราณ ทองคำถูกใช้เป็นของถวายกษัตริย์ และเทพเจ้า ยุคโรมันใช้เป็นเงินตราระหว่างจักรวรรดิ และจนถึงปัจจุบัน ธนาคารกลางทั่วโลกก็ยังถือทองคำเป็นทุนสำรอง นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า ทองคำคือมรดกการเงินโลกที่ไม่มีสิ่งใดแทนได้ ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยคริปโต สินทรัพย์ดิจิทัล และเทคโนโลยีการเงิน ทองคำถูกมองว่าเก่าและเชื่องช้า หลายคนเชื่อว่ามันไม่ทันสมัยพอที่จะส่งต่อไปยังอนาคต แต่ความจริงก็คือ ยิ่งโลกเสี่ยงมากขึ้นเท่าไหร่ ทองคำยิ่งถูกพิสูจน์ว่า คือหลักประกันขั้นสุดท้ายที่ไม่มีใครควบคุมได้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ผลวิจัยของสถาบันการเงินระดับโลกหลายแห่ง ยืนยันตรงกันว่า การถือทองคำอย่างน้อย 10%ของพอร์ตการลงทุน จะช่วยลดความเสี่ยงโดยรวมได้อย่างมีนัยสำคัญ ความน่าจะเป็นที่พอร์ตการลงทุนจะสูญเสียมูลค่าอย่างรุนแรง ลดลงชัดเจนหากมีทองคำอยู่ในสมการ นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นข้อมูลที่พิสูจน์แล้วจากหลายวิกฤตที่เกิดขึ้นจริง มรดกที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงกองทรัพย์สิน แต่คือระบบคิดในการปกป้องความมั่งคั่ง การส่งต่อทองคำให้ลูกหลาน ไม่ใช่การส่งต่อก้อนโลหะสีเหลือง แต่คือการส่งต่อบทเรียนทางเศรษฐกิจที่ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ต้องผูกติดกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพิ่มไม่ได้ ลองนึกภาพครับว่า เมื่อเวลาผ่านไปอีก 30 ปี เด็กที่ได้รับมรดกเป็นเงินสด อาจซื้ออะไรไม่ได้เลย แต่เด็กที่ได้รับมรดกเป็นทองคำยังคงมีสมบัติที่มีค่าในทุกยุค นี่คือความต่างระหว่างการมอบสิ่งที่เสื่อมสลาย กับการมอบสิ่งที่คงคุณค่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แม้บิตคอยน์และคริปโตจะได้รับความนิยมสูง แต่ยังมีความเสี่ยงด้านกฎหมาย เทคโนโลยี และความเชื่อของตลาด ความน่าจะเป็นที่คริปโตจะอยู่รอดยาวนานเท่าทองคำยังเป็นคำถามใหญ่ แต่ทองคำได้พิสูจน์มาแล้ว โดยที่ไม่ต้องอาศัยกฎหมายหรือเครือข่ายใด ๆ มรดกทองคำไม่ได้หมายถึงการเก็บไว้เฉยๆเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการเรียนรู้ที่จะใช้ทองคำเป็นเครื่องมือสร้างสมดุลในพอร์ตการลงทุนของครอบครัว ใช้เป็นหลักประกันในยามวิกฤต และใช้เป็นรหัสลับในการส่งต่อความมั่งคั่งที่มั่นคง คุณ ในฐานะผู้ฟังจะเลือกส่งต่ออะไรให้อนาคต เงินที่เสื่อมค่าไปทุกวัน หรือทองคำที่ยืนยงผ่านกาลเวลา คุณผู้ฟังครับคำตอบนี้ไม่ใช่เพียงการตัดสินใจด้านการลงทุน แต่คือการกำหนดอนาคตของคนรุ่นต่อไป สุดท้ายนี้ ผม Money Journey อยากฝากข้อคิดว่า มรดกที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งของที่มีมูลค่าเพียงชั่วคราว แต่คือรหัสความมั่งคั่งที่สามารถข้ามวิกฤตและส่งต่อได้โดยไม่เสื่อมสลาย และทองคำก็คือมรดกนั้น มรดกที่พิสูจน์มาแล้วว่าสามารถปกป้องครอบครัว ประเทศ และโลก